คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของพิษสงมวยไทย หลังจากพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตก และถูกชิงคืนในปีพุทธศักราช 2310 พระเจ้ามังระโปรดให้ปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ชเวดากอง เมืองย่างกุ้ง งานปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นลงในปีพุทธศักราช 2310 โปรดให้ทำพิธีเฉลิมฉลองวันที่ 17 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2317 ซึ่งส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองนั้นก็คือการแข่งชกมวย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ขุนนางพม่าทูลพระเจ้ามังระว่า เราควรอนุญาตให้นักมวยอยุธยาที่เป็นเฉลยมาร่วมด้วยหนึ่งเพื่อความบันเทิงรื่นเริงของชาวบ้านหนึ่งคือเพื่อให้ชาวพม่าเราเห็นฤทธิ์ว่ามวยของพม่าเหนือกว่ามวยไทย การชกมวยจึงบังเกิดขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระเจ้ามังระ มวยคู่แรกคือนักมวยพม่าร่างสูงใหญ่ กับนักมวยอยุธยาร่างสันทัด นักมวยพม่าท่าทางแกร่งหน้าเกรงขาม ส่วนนักมวยอยุธยาดูบอบบาง ไม่มีกิริยาท่าทางว่าเป็นนักมวยเก่ง เห็นชัดว่าเป็นมวยรองบ่อน นักมวยพม่าจู่โจมนักมวยอยุธยากำปั้นแข็งแกร่งพุ่งถึงตัว นักมวยอยุธยาเบี่ยงตัวหลบ สวนกลับด้วยหมัดขวา ตรงเข้าขากันไกนักมวยพม่าสถานเบาๆ ร่วงลงกองกับพื้นสลบเหมือด ในเวลาเพียงชั่วหนึ่งลมหายใจ นักมวยอยุธยาล้มนักมวยพม่าแน่นิ่ง คนชมทั้งปวงตะลึงงัน ขุนนางพม่าทูลพระเจ้ามังระ นักมวยของเราประมาทไป ข้าพระองค์จะส่งคนใหม่ขึ้นไปประลอง นักมวยพม่าคนที่สองก้าวขึ้นไปบนลานชก หน่วยก้านของคนใหม่ขึงขังทะมัดทะแมง นักมวยพม่ายิงหมัดที่ปลายคางนักมวยเฉลย เสียงชกแหวกอากาศดังหวือ แต่นักมวยอยุธยาหลบฉากทัน เต้นเบาๆรอบตัวอีกฝ่าย สายตาจับจ้องคู่ต่อสู้นิ่ง พริบตานั้น นักมวยอยุธยาก็พุ่งหมัดออกไป นักมวยพม่ายกแขนปิด และสวนหมัดกลับ แต่ช้ากว่าเท้าของนักมวยอยุธยาที่เสยเข้าชายโครงดังเหมือนคมขวานผ่าซุง ติดตามด้วยหมัดซ้ายหมัดขวารัวเร็ว นักมวยพม่าล้มคลืน กองกับพื้นไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย ในเวลา 2-3 อึดใจ นักมวยพม่าคนที่สองก็นอนแผ่หลาคาลานชก พระเจ้ามังระทรงพึมพำ นักมวยอยุธยาฝีมือดียิ่งนัก ข้าพระองค์ส่งคนใหม่ขึ้นไป นักมวยพม่าคนที่สามพุ่งขึ้นหานักมวยอยุธยา ทั้งชกทั้งเตะเปะปาย นักมวยเฉลยถอยทีละก้าว แต่สายตาเพ่งมองดูคู่ต่อสู้เขม็ง พริบตา หมัดสุดท้ายของผู้จู่โจมอ่อนแรงลง กำปั้นไม่มีรูของเฉลยก็ทะลวงฝ่าเข้าไป เลือดสดแดงไหลซึมออกมาจากหัวคิ้วของฝ่ายตรงข้าม นักมวยพม่าเตะหมายชายโครงนักมวยอยุธยา นักมวยเฉลยอ่านทิศทางของเท้าออก รุกประชิดเข้าหา จู่โจมกลับด้วยศอกขวาที่บริเวณโคนต้นขาอีกฝ่าย พริบตานั้น หมัดขวาอยุธยาก็เสยเข้าคางคู่ต่อสู้ ล้มหงายนอนแน่นิ่งบนพื้น ไม่ทันครบยก นักมวยพม่าคนที่สามก็พบกับชะตาเดียวกัน พระเจ้ามังระแย้มพระสวน ตรัสเรียกนักมวยอยุธยาเข้าพบ เจ้าชื่ออะไร ขนมต้มพระเจ้าค่ะ อายุเท่าใด 24 พระเจ้าค่ะ เจ้าจะชกต่อหรือไม่ ชกต่อได้พระเจ้าค่ะ ดี เช่นนั้นจงชกต่อไป นายขนมต้มเป็นชาวกรุงศรีอยุธยา เกิดที่บ้านกลุ่ม เมื่อปีพุทธศักราช 2293 ในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ พ่อแม่และพี่สาวตายเมื่อเขายังเล็ก บ้างก็ว่าพ่อแม่และพี่สาวถูกพม่าฆ่าตาย จึงเป็นเด็กวัดตั้งแต่เล็ก ฝึกวิชามวยไทยและเรียนรู้อย่างรวดเร็ว เชี่ยวชาญการชกมวยอย่างหาตัวจับยาก เด็กชายขนมต้มชกมวยอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับมันถูกฝังมาตั้งแต่เกิด หมัดและเท้าของเขาเคลื่อนไปเหมือนผึ้งที่สัมผัสเกสรบุปผาอย่างละมุนละไม ทว่าซ่อนคมเหล็กอันทรงพลังไว้ภายใน ครั้นกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า นายขนมต้มในวัย 17 ถูกพม่ากวาดต้อนไปเป็นเชลย เขาเชื่อว่าคงจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนแผ่นดินแปลกหน้าจนวันตาย เป็นคนธรรมดาที่มีเส้นทางชีวิตธรรมดา แต่เส้นทางธรรมดาเปลี่ยนไปเป็นไม่ธรรมดาในวันนี้ นักมวยพม่าคนใหม่ไม่รีบร้อนที่จะรุก แต่เมื่อรุกก็เร็วราวงูฉก ปล่อยหมัดซ้ายเข้าที่หน้าของนายขนมต้ม เลือดออกมาทันที เห็นได้ว่าเป็นนักมวยฝีมือฉกาจและเจนเวที นักมวยพม่าตามด้วยลูกเตะ เท้าขวาที่ชายโครงและศอกขวา แต่ไม่ทันที่จะสำเร็จผล ลูกเตะก็พบแขนทั้งสองของนักมวยอยุธยารอรับอยู่ ส่วนศอกขวาถูกสกัดด้วยศอกซ้าย มันคือแม่ไม้ขุนยักษ์จับลิง ที่ออกแบบให้หลบหมัด หลบเตะ หลบศอกในเวลาเดียวกัน นายขนมต้มชกหมัดขวาอย่างแรง แต่ชักกลับฉับพลัน เป็นกลลวงเพื่อใช้กำปั้นซ้าย ดักรออีกฝ่ายที่เผลอหลบหมัดขวา เข้าที่กกหูอย่างจัง ไม่ทันหายมึน หมัดซ้ายก็ตามไปที่ขากรรไกร กำปั้นเชือกกระทบคางดังเหมือนหินกระแทกหิน พม่าเซหลุนหลุน นายขนมต้มตามซ้ำด้วยหมัดขวาเข้าที่กกหู นักมวยพม่าคนที่สี่ล้มหงายตึง นอนแผ่ไม่ลุกขึ้นมาอีก และถูกหามออกจากเวที ถึงคนที่ห้านักมวยพม่าคนที่ห้ารุกทันที เตะหมายชายโครงนักมวยอยุธยา สายตาในขนมต้มตามติดเท้าข้างนั้น เท้าซ้ายยืนมั่น ส้นเท้าขวากระแทกคู่ต่อสู้ที่ต้นขาอย่างจัง พม่าเตะขวามุ่งหมายกลางลำตัว แต่พลันพบว่ามีเท้ารออยู่ นายขนมต้มถีบชายโครงเข้าอย่างเต็มแรง พม่าล้มลงไป นักมวยพม่าลุกขึ้น ชกหมัดขวาตรงเข้าไปที่หน้าของนักมวยอยุธยา นายขนมต้มสืบเท้าซ้ายก้าวเฉียงออก ทิ้งน้ำหนักตัวที่เท้าซ้าย แขนขวาปัดกำปั้นอีกฝ่ายให้เบนออก ศอกซ้ายกระแทกชายโครงของศัตรูดังสนั่น สิ้นฤทธิ์ด้วยกระบวนหนึ่งแม่ไม้มวยไทย นามชวาซัดหอก นักมวยหมายเลข6ตามมาติดๆ หมัดขวาพุ่งตรงเข้าหน้าของนายขนมต้ม นักสู้จากอยุธยา ขยับเท้าขวาเข้ายังวงในของอีกฝ่าย งอแขนซ้ายขึ้น ปล่อยให้หมัดพม่าพ้นข้ามหัวไปหวุดหวิด เมื่อนั้นเหล็กในก็ฉกปลายคางของคู่ต่อสู้ นี่คือท่วงท่าแห่งตะเถนเข้าฝักของแม่ไม้มวยไทย สิ้นฤทธิ์สนิทเงียบ 6 คนผ่านไป พม่ายังไม่ยอมหยุด เห็นชัดว่าไม่ใช่การชกมวยอีกแล้ว หากคือสงครามครั้งใหม่ระหว่างพม่ากับอยุธยา สมรภูมิไม่ใช่ท้องทุ่ง หากคือเวทีมวย อาวุธไม่ใช่หอกดาบ หากคือกำปั้น นักมวยพม่าคนที่7ปราดเข้าหาในขนมต้มที่เริ่มจะหมดแรง เสียงหอบหายใจของนักสู้จากอยุธยาแรงขึ้น นักมวยพม่าก็รู้และชิงประโยชน์จากจุดอ่อนนี้ หมัดซ้ายของนักมวยพม่าฉกเข้าหมายหน้าของนักมวยอยุธยา นายขนมต้มใช้ท่ามอนยันหลัก ยกแขนทั้งสองขึ้นป้องหน้า ไม่ทันที่หมัดคู่ต่อสู้เดินทางมาถึง เท้าขวาที่ยาวกว่าหมัดก็ถีบเข้าที่ยอดอกของนักมวยพม่า แต่การเคลื่อนตัวของเขาเริ่มช้าลง ทำให้พม่าหลบรอด พม่ารุกต่ออีกหลายหมัด วืดวาดปาดซ้ายขวา พลันก็จู่โจมด้วยหมัดขวาอย่างแรง นายขนมต้มสืบเท้าซ้ายไปข้างหน้า ประชิดตัว สองมือจับต้นคอฝ่ายพม่า กระแทกเข่าขวาที่หน้าของอีกฝ่าย คือไม้ตายนามหักคอเอราวัณที่มีพิษสงร้ายกาจ ครูมวยสอนว่าเมื่ออ่อนกำลัง ปล่อยให้ศัตรูเชื่อว่าตัวเองสิ้นฤทธิ์แล้วจู่โจมในห้วงยามที่อีกฝ่ายคาดไม่ถึง ชนะไป7คน นักมวยพม่าคนที่8สู้อย่างระมัดระวัง ตั้งรับอย่างเหนียวแน่น เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายมีพิษสงร้ายกาจนัก รู้ดีว่าหากสามารถลากการชกให้ยาวออกไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสชนะ เนื่องจากนักมวยอยุธยาบอบช้ำแล้ว นักมวยพม่าหมายเลข8เดินมวยประชิด ชกเข้าใบหน้าของนายขนมต้มจนสะบัด ชกตามอีกทีกำปั้นศัตรูแข็งเหมือนเหล็ก นายขนมต้มล้มลง แต่ลุกขึ้นมาไม่ทันตั้งหลักดี กำปั้นพม่าก็อัดวูบเข้ามาที่คิ้วซ้ายของคนอยุธยาจนเลือดไหลซึมออกมา อีกหมัดและอีกหมัด และอีกหมัดตามมาติดๆ ราวคลื่นที่ซัดมาไม่หยุด นายขนมต้มหอบหายใจหนักหน่วง แต่เดิมพันครั้งนี้สูงเกินจะยอมแพ้ นักมวยพม่าคนที่8เริ่มย่ามใจ ไล่หมัดขวาตามมาติดๆ พลันนายขนมต้มเอี้ยวตัวปล่อยให้หมัดผ่านถากไหล่ขวา ในห้วงนาทีที่สุดแรงหมัด นักมวยอยุธยาถลายเท้าซ้ายออก เหวี่ยงส้นเท้ากระแทกศีรษะของอีกฝ่าย ดังจระเข้ฟาดหาง ร่างของนักมวยพม่าล้มลงแน่นิ่งไม่ไหวติง นักสู้จากอยุธยายืนงนเงนด้วยความเหนื่อย กล้ำกลืนความเจ็บปวด แต่ยังยืนหยัดที่เดิม รอนักมวยคนต่อไป คนดูรอบเวทีเงียบกริบ เมื่อนักมวยคนที่9เข้าไปที่ลานชก ไม่มีใครเชื่อว่านายขนมต้มจะรอดในยกนี้ พม่าคนที่9เดินมวยด้วยหมัดขวา หมายใบหน้าของนักมวยอยุธยา นายขนมต้มก้มหัวหลบ เสียงวืดเมื่อกำปั้นคู่ต่อสู้ผ่านศีรษะไปหวุดหวิด นักมวยอยุธยาสืบเท้าขวาไปข้างหน้า ในห้วงเวลาแสนสั้น กำปั้นฝ่ายตรงข้ามหมดพลัง กำปั้นขวาของนายขนมต้มก็พุ่งสู่ปลายคางของนักมวยพม่า มันคือท่ายกเขาพระสุเมน ที่แม้เป็นที่รู้จัก แต่ยากหาคนที่ใช้มันได้อย่างหมดจดเช่นนี้ งดงามราวบทกวี แต่อันตรายดุจศัตราวุธ นักมวยพม่าคนที่10ก้าวขึ้นสู่เวทีด้วยความระมัดระวัง หากผ่านไป9คนยังโค่นอีกฝ่ายไม่ได้ แรงกดดันบนไหล่ของเขาก็ยิ่งหนักหน่วง เป็นภาระใหญ่ไม่ต่างจากทหารในสมรภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นการต่อสู้เฉพาะพระพักตร์ นักมวยพม่าเตะขวาตามมาติดๆ2ที นายขนมต้มเสียหลักล้มลงไป แต่ลุกขึ้นมาแทบทันที พม่าจู่โจมต่อเนื่อง ประเคนหมัดซ้ายเข้าหัวคิ้วนายขนมต้มจนเซไป นักมวยอยุธยาขยับร่าง แต่พบหมัดขวาอีกฝ่ายรออยู่ นักมวยอยุธยาผู้อ่อนล้าล้มลงไป แต่ลุกขึ้นมาได้อีก ไม่ทันตั้งหลักดี เท้าของพม่าก็เตะสูงที่ศีรษะ เสียงเหมือนขวานเฉาะลูกมะพร้าว สะเทือนทั้งร่าง นักมวยเฉลยล้มลงไปครั้งที่3เลือดไหลจากหัวคิ้ว ลุกขึ้นช้าๆ ลมหายใจหอบแรง แต่สองเท้ายังยึดมั่น พริบตานั้น เท้าคู่ต่อสู้ก็ลอยมาหมายเผด็จศึก นายขนมต้มไม่หลบ ประสานเท้าขวาขึ้นรับเท้าของอีกฝ่าย เสียงปะทะกันของกระดูกสองท่อน เท้าขวานายขนมต้มไม่หยุดเพียงนั้น ตามอีกฝ่ายไปเหมือนเงาประจำตัว ฝ่ายตรงข้ามเซถลา แต่พบหมัดของนักมวยอยุธยาดักรออยู่ เลือดแดงข้นอาบใบหน้านักมวยพม่า พม่าเซออกข้าง แต่พบเท้าข้างหนึ่งลอยตรงหน้า เป็นภาพสุดท้ายที่นักมวยพม่าเห็นก่อนสติวูบหาย นิ่งเงียบทั้งเวที พระเจ้ามังระตรัสพอแล้ว การชกมวยวันที่ 17 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2317 ยุติลงในที่สุด พระเจ้ามังระทอดพระเนตรการชกโดยตลอด ตรัสว่าคนไทยมีพิษสงรอบตัว มือเปล่ายังเอาชนะคนได้ถึง 9 คน 10 คน หากว่าเจ้านายดีและสามัคคีกันไฉนกรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่เรา พระเจ้ามังระทรงปูนบำเหน็จแก่นายขนมต้ม เจ้าจงทำงานในราชสำนักกรุงอังวะเถิด นายขนมต้มทูลว่า ข้าพระองค์เป็นชาวอยุธยา หากพระองค์จะประทานรางวัล ข้าพระองค์ขอเพียงอิสรภาพกลับบ้านเกิด ทรงนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วตรัสว่า จงเป็นไปตามนั้น เรียกในคืออิสรภาพ มิเพียงเขาชนะนักมวยพม่า ยังชนะพระไทยพระเจ้ามังระอีกด้วย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งที่มา blockdit.com ด้วยนะครับ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ